ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับปฐมวัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนวัดโกรกประดู่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง โรงเรียนวัดโกรกประดู่ได้เข้าร่วมโครงการนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย นำโดยท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นายรักเมืองมูลเมือง ผู้ประสานงานโครงการ นางสุจิตราซึมรำ ครูผู้สอนที่เข้าร่วมโครงการจำนวนสองคน นางสุจิตราซึมรำ นางสาวกันกมลสิงหชัย จำนวนนักเรียนที่ได้เรียนรู้กิจกรรมวิทยาศาสตร์ปฐมวัย ตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนนักเรียนชั้นอนุบาล สามสิบเอ็ด คน โรงเรียนวัดโกรกประดู่อยู่ในระหว่างการจัดกิจกรรม ซึ่งได้ทำการทดลองไปแล้วทั้งหมด สิบ กิจกรรม ดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมการจัดหมวดหมู่ สอง กิจกรรมเนินน้ำ สาม กิจกรรมพับหรือตัดก็ทับกันสนิท สี่ กิจกรรมดินน้ำมันสู่ยอดปราสาท ห้า กิจกรรมกักน้ำไว้ได้ หก กิจกรรมหมุดลอยน้ำ เจ็ด กิจกรรมไหลแรงหรือค่อย แปด กิจกรรมเรือแบบใดบรรทุกน้ำหนักได้มากที่สุด เก้า กิจกรรมเมล็ดพืชเต้นระบำ สิบ กิจกรรมหลอดดำน้ำ จากการจัดกิจกรรมการทดลองไปทั้งหมด สิบ กิจกรรม ผู้เรียนให้ความสนใจ มีความตื่นเต้น และมีส่วนร่วมในการทดลอง ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติเอง มีความอยากรู้ อยากทดลอง มีความสนุกสนานเป็นอย่างมาก โรงเรียนวัดโกรกประดู่ได้ดำเนินการทำโครงงาน ชื่อโครงงาน ความลับของแสงและเงา ที่มาและความสำคัญ จากหน่วยวิทยาศาสตร์น่ารู้ ครูและเด็กร่วมกันสนทนาเรื่องเงา ครูถามเด็กๆว่า เคยเห็นเงาจากที่ใดบ้าง และเงาที่เห็นมีรูปร่างอย่างไร เงาเกิดขึ้นได้อย่างไร รอบๆบริเวณโรงเรียนของเรามีสิ่งใดบ้างที่เด็กๆเคยสังเกตเห็นและทำให้เกิดเงา ขั้นที่หนึ่ง ตั้งคำถามที่อยากรู้ จากการที่เด็กออกเดินสำรวจสิ่งต่างๆรอบบริเวณโรงเรียน เด็กได้สังเกตตัวเอง เสาธง ต้นไม้ ประตู และถังขยะ เมื่อกลับเข้าห้องเรียน เด็กๆและครูร่วมกันสนทนา จนสรุปเป็นข้อคำถามที่เด็กสนใจเกี่ยวกับเรื่องเงา ได้สี่คำถามดังนี้ คำถามที่หนึ่ง ทำไมสิ่งของถึงมีเงา คำถามที่สอง ทำไมอยู่ในร่มสิ่งของถึงไม่มีเงา คำถามที่สาม เงาเกิดจากอะไร คำถามที่สี่ ทำไมเงาถึงไม่เท่ากัน จากคำถามที่เกิดจากการเรียนรู้ เด็กและครูช่วยกันตั้งคำถามที่จะใช้เพื่อสำรวจตรวจสอบ โดยการให้เหตุผลประกอบ ซึ่งเด็กเห็นว่าต้องการเลือกคำถามข้อที่สาม เงาเกิดจากอะไร คำถามที่หนึ่ง เงาเกิดจากอะไร ขั้นที่สอง รวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน เด็กและครูสนทนาร่วมกัน ครูกระตุ้นความสนใจให้เด็กเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับลักษณะของเงา โดยใช้คำถาม เด็กและครูสนทนาร่วมกันว่า ถ้าเรานำสิ่งของไปวางในกลางแจ้ง จะเกิดอะไรขึ้น ครูทบทวนคำถามที่เด็กอยากรู้ คือ เงาเกิดจากอะไร โดยครูให้เด็กๆคาดคะเนคำตอบ โดยแบ่งเด็กออกเป็นสองกลุ่ม เพื่อให้เด็กๆได้รวมกันคิดว่า กลุ่มของตนคาดคะเนคำตอบอย่างไร โดยครูเขียนการคาดคะเนคำตอบของเด็กๆลงบนแผ่นชาร์ต กลุ่มที่หนึ่ง เงาเกิดจากแสงของไฟฉาย กลุ่มที่สอง เงาเกิดจากดวงอาทิตย์ โรงเรียนวัดโกรกประดู่ ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการ การนิเทศติดตามการดำเนินงาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ